สำนักข่าว Channel News Asia รายงานว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอินโดนีเซีย กล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดี ว่าจากการสืบสวนและหลักฐานที่เพียงพอทำให้พวกเขาสามารถระบุตัวผู้ต้องสงสัย หก คนที่มีส่วนรับผิดชอบต่อเหตุจลาจลในสนามฟุตบอลเมืองมาลัง ซึ่งนำไปสู่เหตุเหยียบกันจนมีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ศพเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้ง หก คนประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ สาม นาย กับอีก สาม คนที่รับผิดชอบเรื่องการจัดการแข่งขัน และรักษาความปลอดภัยในสนาม ซึ่งรวมถึงหัวหน้าคณะกรรมการจัดการแข่งขันของทีมอาริมา เอฟ ซี และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่งของสโมสร โดยพวกเขาถูกตั้งข้อหาปล่อยปละละเลยจนทำให้เกิดการเสียชีวิต ตำรวจสองนายที่ถูกตั้งข้อหายังกำลังถูกสอบสวนฐานออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่นายอื่น ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ฝูงชน ส่วนนายที่สามถูกสอบสวนเพราะรู้กฎความปลอดภัยของฟีฟ่าที่ห้ามยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่บริเวณอัฒจันทร์คนดู แต่กลับไม่ห้ามเพื่อนร่วมงานจากการใช้อุปกรณ์ดังกล่าว ผู้ต้องสงสัยทั้งหกคนอาจได้รับโทษสูงสุดคือจำคุก ห้า ปี หากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงในข้อหาปล่อยปละละเลยจนทำให้เกิดการเสียชีวิต ส่วนหัวหน้าคณะกรรมการจัดการแข่งขันของอาริมา เอฟ ซี กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ถูกตั้งข้อหาถูกสมาคมฟุตบอลแห่งอินโดนีเซีย ลงโทษห้ามยุ่งเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลอย่างเป็นทางการตลอดชีวิต โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลอินโดนีเซียนี้เกิดขึ้นที่สนามฟุตบอลเมืองมาลังจังหวัดชวาตะวันออก โดยภายในสนามมีเพียงแฟนทีมเจ้าบ้านอย่างอาริมา เอฟ ซี เท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าชม ไม่ให้แฟนฟุตบอลทีมเปอร์เซบายาซูราบายาซึ่งเป็นทีมเยือนเข้าเนื่องจากประวัติศาสตร์ความเป็นอริและการใช้ความรุนแรงต่อกัน